Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ขอรีวิวหนังสือที่ชื่อว่าในเวลาที่หม่นเศร้าชีวิตก็ยังเป็นของเรานะครับเป็นหนังสือที่เขียนโดยอาจารย์คิมรันโดนะครับ แปลโดยคุณวิทยา จันพันธ์นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนังสือแปลของอาจารย์ที่เขียนมาในภาษาเกาหลีนะ ถ้าใครเคยได้ยินชื่ออาจารย์คิมรันโดมาแล้วจะน่าจะคุ้นเคยนะครับ เพราะว่า ท่านเขียนหนังสือชื่อดังหลายเล่มเลยนะ ดังมากๆเล่มหนึ่งนะครับ ผมว่าผมเคยรีวิวไปแล้วด้วยก็คือเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดนะครับ แล้วอีกเล่มนึงจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าอ่านแล้ว แต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวคือพันพันครั้งที่หวั่นไหวกว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะ กลับมาได้อ่านหนังสือของอาจารย์คิมรันโดอีกครั้งเพราะว่ามีแฟนเพจท่านหนึ่งนะครับ ท่านเขียนมาใน inbox บอกว่าอาจารย์ได้อ่านเล่มนี้หรือยังผมชอบนะก็ชื่อคิมรันโดเนี่ยผมพร้อมจะอ่านอยู่แล้วล่ะนะ จริงๆอาจารย์มีแนวคิดเพื่อเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับ แล้วมีแนวคิดหลายๆอย่างคล้ายๆที่ผมผมชอบนะผมผมก็เลยอ่านแล้วมันถูกใจอ่ะแล้วแอบคิดไว้นิดนึงเหมือนกันว่าเอออยากเขียนหนังสือแนวๆนี้เหมือนกันเนาะก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ วันนี้ก็ขอมารีวิวก่อนว่าหนังสือมันเป็นประมาณไหนนะครับนะ เอ่อคงไม่ได้เอามาเล่าเป็นบทต่อบทนะครับ เพราะว่าในในทุกบทเนี่ยมันมันมีเรื่องราวเยอะแยะเลยนะครับ แต่จะเอาคำคมหรือว่าเอาสิ่งที่มันน่าสนใจบางช่วงบางตอนมาเล่าแล้วก็ เพิ่มเติมประสบการณ์ความเห็นส่วนตัวเข้าไปนะ เริ่มต้นเลยครับหนังสือเขียนไว้บอกว่าแทนที่เราจะหวาดวิตกหรือปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งสู่ความกลัวและความมืดมนของอนาคตก็จงนึกถึงแรงโน้มถ่วงที่ผู้คนรอบกายดึงดูดเราเอาไว้นะ คือเขาบอกว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าแบบแย่แล้วฉันไม่ไหวแล้วคือคืออย่างที่บอกหวาดวิตกนะ แล้วพอหวาดวิตกก็กลัวมืดมนฉัน ทำอะไรไม่ได้แล้วนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆสิ่งที่ช่วยได้เขาอาจารย์ใช้คำว่าแรงโน้มถ่วงที่ผู้คนรอบกายดึงดูดตัวเราไว้นะคือเรายังมีคนที่เรารักอยู่เยอะแยะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคุยกับเพื่อนคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุยกับภรรยาสามีคุยกับแฟนคุยกับน้องคุยกับลูก คุยกับอะไรแบบนี้นะครับผมผมชอบแนวนี้ครับเพราะว่า ผมว่าหลายๆครั้งเนี่ยคนที่ รู้สึกแย่เนี่ยบางที เอ่อเขาเขาไม่ไม่ไม่คิดว่าการที่ได้คุยกับคนอื่นเนี่ยมันจะช่วยเขาได้อะแต่ว่าส่วนใหญ่นะต้องบอกว่าส่วนใหญ่มันจะช่วยได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ผมว่าเป็นประโยชน์นะครับ ถัดไปครับ คำตอบในชีวิตของเราต้องมีแค่หนึ่งข้อเท่านั้นหรือถ้างั้นคำตอบนั้นจะขึ้นอยู่อะไรกันล่ะเราจำเป็นต้องทำตามที่สังคมตีกรอบไว้ด้วยหรือเปล่านะ จริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราเราคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้น นะ หลายๆครั้งเราใส่คำว่าต้องเข้าไปโดยที่มันไม่จำเป็นต้องมีคำว่าต้อง ผมผมไม่ต้องเอาไกลครับสมัยผมตอนเรียนหนังสือนะจริงๆคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยบังคับให้ผมเป็นอะไรเลยนะต้องบอกแบบนี้แต่ด้วยสังคมตีกรอบอะ ผมเรียนแล้วเกรดดีมากอะนะครับ พอเกรดดีมากเนี่ยรุ่นผมนะรุ่นนี้อาจจะน้อยหน่อยแล้วล่ะนะรุ่นผมเนี่ยคำถามของผู้ใหญ่นะ ซึ่งท่านก็ไม่ได้ไม่ได้แบบจะเรียกว่าอะไรนะจะจะบอกว่าท่านตั้งใจมากดดันหรือเปล่าก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่นี่คือไม่ใช่ว่าคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ อาจจะเป็นเพื่อนคุณพ่อคุณแม่เป็นใครต่อใครอะไรเงี้ยนะจะถามว่าจะเรียนหมอหรือวิศวะดีล่ะ เพราะเขาแอสซูว่าคนเกรดสูงอ่ะจะต้องเข้าหมอ หรือไม่ก็เข้าวิศวะถ้าตอนนั้นเนี่ยไปเข้าคณะอื่นจะดูแบบแปลกๆอ่ะดูว่าแบบเฮ้ยเกรดนี้ทำไมคุณไปเข้าคณะนี้อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ทำให้ผมมีกรอบความคิดนั้นอยู่ในหัวทันทีเลยว่าเออเรามีทางเลือกแค่นี้หมอกับวิศวะผมเลือกวิศวะเพราะว่าผมไม่ชอบหมอ ผมไม่ได้เลือกวิศวะเพราะว่าโอ้โหผมอยากจะเป็นวิศวกรมาตั้งแต่ตอนอายุแปดขวบอะไรไม่ไม่มีเลย มันมาตามคะแนนเลยอารมณ์แบบนั้นแล้วตอนสมัยผม entrance เขาใช้คำว่า entrance นะคือการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย เลือกคณะได้หกคณะ วิธีการเลือกของเราไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ไม่ได้เลือกตามความชอบนะครับไม่ใช่ว่าชอบคณะไหนเลือกอันนั้นอันดับหนึ่งไม่ใช่นะครับเลือกตามคะแนนขั้นต่ำครับ เราก็มีชอบแหละใช่ไหมก็มีแบบอยู่ใน ข่ายที่เราจะเลือกใช่ป่ะแต่ต้องเรียงลำดับตามคะแนนขั้นต่ำคือถ้าเกิดอันไหนคะแนนที่มันมันมันสูงกว่าก็ต้องอยู่อันดับต้นเท่านั้นเองครับ ดังนั้นเนี่ยเราเรากึ่งๆว่าเราก็ทำตามที่สังคมตีกรอบไว้ปัจจุบันอาจจะลดลงแต่ผมเชื่อว่ายังมีนะครับลองตั้งคำถามหลายๆข้อนะ แล้วบางทีเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ข้อเดียวไม่ได้มีทางเดียวนะครับบางทีมันอาจจะมี possibility อีกเยอะแยะมากมายนะ ถัดไปครับ หนังสือเขียนไว้ว่าชีวิตอาจมีเส้นทางของคำตอบเป็นถนนสายหลักตีกรอบผู้คนไว้แต่คนที่ก้าวเดินไปสู่เส้นทางอื่นก็ไม่ใช่ผู้แพ้เสมอไปเพราะโลกของเราประกอบขึ้นมาจากเส้นทางน้อยใหญ่ที่เชื่อมโยงกันเหมือนแสงและเงา ชอบคำนี้จังเลยครับ คือมันอาจจะมีเส้นทางสายหลัก เส้นทางสายหลักแปลว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิอ่ะเส้นทางสายหลักนะเช่นการศึกษาเนี่ยเส้นทางสายหลักคืออะไร เรียน อนุบาลประถมมัธยม มหาวิทยาลัยต่อโท หรือบางคนต่อเอก จบทำงานในบริษัทที่มั่นคง มีครอบครัวมีลูก เนี่ยเส้นทางสายหลัก แต่จริงๆถามว่าชีวิตมันเป็นแบบนั้นปะ ไม่จำเป็นนะ หลายคนเราก็เห็นนะครับ เราเราจบมาสาขาหนึ่งแต่ไปทำงานอีกสาขาหนึ่งคนที่เป็นนักธุรกิจประสบความสำเร็จหลายๆคนก็ไม่ได้จบ เอ็ม บี เอ จบบริหารธุรกิจมาเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันมีเส้นทางที่มันเป็น เส้นทางน้อยใหญ่อะมันมีทางทางไปอีกทางนึง ถึงแม้ว่าตอนนี้จะดูเหมือนกับว่า เอ้ย แกทำไมแกอย่างนี้วะทำไมแกไปทำอันนั้น แกจบอันนี้มาทำไมแกไปทำงานอีกด้านนึงนะ มีวิศวกรหลายคนจบมาก็ไม่ได้เป็นวิศวกรนะ ไปทำงานการเงินแล้วก็เป็นเป็นจะเรียกว่าเป็น ซี อี โอ ของแบงก์ก็มี ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายก็มี นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปเดินเส้นทางอื่นไม่ใช่ผู้แพ้นะ บอกเฮ้ยแกจบวิศวะแล้วแกไม่เป็นวิศวะแปลว่าแกเป็นผู้แพ้ไม่จริงเสมอไปนะ ก็ไม่ได้บอกว่าเรียนวิศวะไม่ดีดีครับ ผมก็เรียนครับ แล้วก็จบก็มาเป็นวิศวะอยู่พักหนึ่งครับ แต่ก็มันไม่ได้แปลว่ามันใช่สำหรับทุกคนเท่านั้นเองนะครับอ่า มาดูอีก คำพูดหนึ่งนะครับ ชีวิตก็เหมือนกับการวิ่งแข่ง แม้ว่าเราจำเป็นต้องใช้เงิน ทว่าสิ่งที่ทำให้เราออกตัววิ่งไปไม่ใช่เงินมากมายในกระเป๋า แต่เป็นความฝันที่ลุกโชน จริงฮะ คือเงินไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นนะ เงินจำเป็นมากครับ ไม่มีเงินนี่ลำบากเลยนะ นะครับ แต่ไอ้ที่เราวิ่งได้เต็มที่เนี่ยบางทีมันไม่ใช่ไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวอะ คือเงินมีส่วนหนึ่งอะที่เอางี้ทำงานกันทุกวันเนี้ยทำงานเพื่อเงินหรือเปล่าก็เพื่อเงิน เพราะเราต้องใช้เงินเลี้ยงดูครอบครัวเราใช่ปะอยู่กินใช่ไหม แต่บางทีมันมันไม่ใช่เงินอย่างเดียวไง มันเป็นความฝันไง ซึ่งไอ้ความฝันเนี่ยเราต้องหามันให้เจอ ถ้าถ้าเราหามันเจอได้จะดีมากนะเพราะว่าบางบางอย่างเนี่ยถ้ามันทำเพื่อเงินอย่างเดียวเนี่ยมันเบิร์นเอาท์ได้ง่ายอะสำหรับผมผมรู้สึกแบบนั้นนะพอดแคสต์เป็นอีกหนึ่งในตัวอย่างของการทำตามความฝันของผมเอง เพราะว่าถ้าเกิดจะพูดถึงเงินนะ ผมคิดว่า ทำอย่างอื่นดีกว่า เออ อย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้นะณณขณะนี้เนี่ยผมว่าไม่ไม่เอาอ่ะผมผมไม่ทำอะไรดีอ่ะผมไปสอนหนังสือดีกว่า หรือว่าผมไปทำที่ปรึกษาดีกว่า เงินเยอะแยะเลยนะครับ มากกว่ามานั่งทำพอดแคสต์ถ้าใช้เวลาเดียวกันนะเทียบกันเนี่ยโอ้โหสบายมากเลยนะแต่พอดแคสต์มันทำให้ผมได้ได้ลุกขึ้นมาตอนเช้าตอนเช้าอะวันนี้ลุกขึ้นมาพร้อมหยิบหนังสือเล่มนี้มาว่าเออวันนี้รีวิวหนังสือเล่มนี้ดีกว่า นะครับ ในหนังสือพูดถึงคำพูดที่ใช้คำว่า spero spera แปลว่าตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจก็ยังมีความหวังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายาม อย่าอย่าทำให้ความหวังมันหายไปครับ เราเราต้องสร้างมันขึ้นมานะครับ แล้วมันจะเป็นตัว drive ตัวผลักดันชีวิตเราไปข้างหน้านะ อ่ะถัดไปครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะผ่านมันไปเพียงลำพัง กระนั้นมันก็ทำให้เราคุ้นชินกับเสียงภายในใจและความกังวล ของเราเองนะครับ คืองี้เขาพูดถึงคนที่กำลังกังวลกำลังโศกเศร้ากำลังเสียใจ เขาก็บอกว่าเขายอมรับนะว่ามันไม่ง่ายเลยนะ ที่จะผ่านเรื่องนี้ไปโดยโดยโดยตัวของเราเองอะ แต่บางทีมันจะทำให้เราเข้าใจว่าเรารู้สึกแบบไหน นะคืออยู่กับตัวเองแล้วเราจะเข้าใจตัวเองนั่นเองนะครับก็ก็ลองถ้าท่านเศร้าอยู่เซ็งอยู่เสียใจอยู่หรือกังวลอยู่เนี่ยให้คิดว่านี่คือหนึ่งในอารมณ์ที่ท่านต้องเจอท่านก็จะรู้จักตัวเราตัวเราเองมากขึ้นเนาะ อ่ะมาดูต่อครับ หนังสือเขียนบอกว่าการที่เราอยู่ตรงข้ามกับความสุขจึงไม่ใช่เรื่องโชคร้ายเพราะความสุขไม่ใช่เรื่องทั่วๆไป ตอนนี้ถ้าเราไม่มีความสุขก็ไม่ได้หมายความว่าเรากำลังถูกสาป คือคนเราเนี่ยตอนนี้บางทีนะ พยายามคิดว่าความสุขคือ default mode ผมใช้ภาษาอังกฤษ แปลว่า default mode คือมันคือเรื่องปกติธรรมดาทุกคนต้องมีความสุข ถ้าเราคิดแบบนั้นถ้าเราคิดว่าธรรมดาทุกคนต้องมีความสุขพอเราไม่สุขปุ๊บเรารู้สึกเราผิดปกติเลยฉันฉันแย่แล้วทำไมเพื่อนฉันมีความสุขกันหมดเลยเพราะว่าทุกคนต้องมีความสุขแต่ฉันไม่มีความสุขอยู่คนเดียวหรือเปล่า ไม่จริงครับอาจารย์คิมรันโดบอกว่าไม่ใช่เลยนะครับการที่อยู่ตรงข้ามความสุขไม่ใช่เรื่องโชคร้ายเลยเพราะว่าความสุขไม่ใช่เรื่องทั่วไปฮะ ถ้าเรามองคิดว่าความสุขมันเป็น privilege ฮะ privilege ก็แปลว่ามันเป็นเรื่องที่มีเฉพาะบางครั้งกับบางคนเท่านั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเราเราเรา เราไม่มีความสุขเราก็เป็นคนส่วนใหญ่ป่ะ ไม่ได้แปลว่าเรากำลังถูกสาปอย่างที่หนังสือเขียนไว้นะคิดแบบนี้ใจมันจะเบาขึ้นนะครับ อ่าถัดไปฮะ เขาบอกว่าเพียงทำใจยอมรับว่าชีวิตธรรมดาธรรมดาก็มีความสุขได้เราก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้โชคร้ายอะไรต่อเนื่องจากเมื่อกี้ ผมเนี่ยมาได้คิดสักประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาเองนะว่าจริงๆชีวิตธรรมดานี่แหละคือชีวิตที่ perfect ที่สุดละ ชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วแต่ก่อนสมัยหนุ่มๆเนี่ยผมอาจจะมีความเห็น ไม่ได้เป็นไม่ได้คิดแบบนี้นะไม่รู้แนวแนวแบบนี้แนวแนวปลงหรือเปล่านะแต่ว่าตอนหนูโอ้อยากจะมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านอะไรเงี้ยอยากจะแบบ จะเป็นมาร์คซักเกอร์เบิร์กเป็นบิลเกตอะไรแบบนั้นเลยนะเฮ้ยจะต้องทำอะไรแต่ว่า พอเอาเข้าจริงนะถ้ามันจะต้องแลกกับอะไรหลายๆอย่างเนี่ย เช่นแลกกับความเป็นส่วนตัวเช่นแลกกับ การที่ไม่เจอหน้าครอบครัวมากนะเพราะเพราะต้องยอมรับนะครับว่าถ้าท่านตั้งเป้าแบบนั้นเนี่ยท่านคงไม่ได้มีเวลามากนักกับครอบครัวของท่านเนี่ย แต่ตอนนี้พอจะห้าสิบแล้วเนี่ยมานั่งตกผลึกเนี่ยเออชีวิตปัจจุบันเนี่ยแหละคือชีวิตที่ดีที่สุดละได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเลี้ยงดูครอบครัวได้คือผมก็ไม่ได้อินดี้ถึงขนาดที่แบบ จะไม่เอาเงินเลยจะไม่ทำอาชีพเลยนะครับจะอยู่กับครอบครัวอย่างเดียวไม่ได้แบบนั้นนะ แต่แค่ว่าเลี้ยงดูครอบครัวได้ อยู่กับคนที่เรารักใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา ทำในสิ่งที่เราชอบที่เรารักได้ทุกวันแค่นี้ ผมว่าก็ happy แล้วนะมีความสุขแล้วนะครับก็ก็เป็นความคิดเห็นของผมเองนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกับ นักเขียนบางท่านมันอาจจะไม่ตรงกับผู้ฟังบางท่านนะครับซึ่งซึ่งก็เคารพนะแต่ละคนก็คงมีความเห็นที่แตกต่างกันในในเรื่องการดำเนินชีวิตอยู่แล้วนะ ถัดไปครับ ชีวิตเป็นการโผบินไปสู่เป้าหมายเหมือนลูกธนูไม่ใช่การเดินทางไร้ทิศทางที่แม้กระทั่งตัวเองก็ยังไม่รู้จุดหมายเหมือนเรือกระดาษ ผมชอบนะครับทำไมผมถึงต้องตั้งไอ้ โอ เค อาร์ เนี่ย เหตุผลเพราะว่าเวลาผมมี โอ เค อาร์ ชีวิตมันมีเป้าอะ พอมีเป้าแล้วมันมีแรงอะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมเหมือนกัน คือบางคนบอกอุ๊ยไร้สาระอาจารย์ไม่ต้องมีเป้าก็ได้ผมไม่ชอบมีเป้าก็ไม่ต้องมีครับถ้าท่านรู้สึกว่าเป้ามันมีแล้วทำให้ชีวิตท่านแย่ลงเป้ามันมีแล้วทำให้ท่านสับสนท่านเครียดก็อย่าไปมีมันครับ แต่สำหรับผมมันมีเป้าเนี่ยมันลุกขึ้นมามันมันทำอะไรแล้วมันมี meaning อ่ะมันมีความหมายอ่ะนะผมรู้สึกว่าทำอะไรที่มันมีจุดหมายนะ มันมันจะทำได้ดีอ่ะในความเห็นผมเป็นแบบนั้นหนังสือก็เขียนไว้แบบนั้นก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับอ่า มาดูอันถัดไปครับที่เป็นคำคมที่หนังสือเขียนไว้นะครับ คืออาจารย์คิมรันโดเนี่ยเขาไปผ่าตัดมาเนาะเขาก็พอผ่าตัดก็คือแบบโอ้โหต้องกายภาพต้องอะไรวุ่นวายเลยนะ ก็มีข้อคิดบอกว่าการอดทนกับเวลาที่แสนเบื่อหน่ายราวกับทุกสิ่งถูกสาปให้หยุดชะงักนั้นทรมานนักแต่ถ้าผ่านไปได้ก็จะเป็นเรื่องมหัศจรรย์ก็จริงครับใครที่อยู่ในภาวะแบบนั้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่สบายเนี่ยจะเข้าใจเลยครับว่ามันเบื่อหน่ายมันเซ็งมันหงุดหงิด ไม่ต้องอะไรมากนะ ไอ้แค่หลายหลายคนไปฉีดวัคซีนแล้วเป็นไข้เนี่ยก็รู้สึกบ่นแล้วนี่แค่วันสองวันเองนะ คิดดูเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นแบบระยะเวลานานอ่ะ มันจะแย่แค่ไหนนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ถ้าผ่านไปได้เราจะรู้สึกดีเลยแหละแล้วแล้วผมผมเพิ่มให้นะเราจะรู้สึกดีกับชีวิตธรรมดาของเราเลยครับ อีกข้อคิดหนึ่งครับเขาเขียนไว้ว่าการมอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แห่งปัจจุบันให้แก่อนาคตไม่ใช่เรื่องที่สนุกเลยแต่หากใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเพื่อปัจจุบันเท่านั้นชีวิตก็ดูไร้ความหวัง เออแปลว่าอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แห่งปัจจุบันไม่ให้อนาคตคือปัจจุบันฉันต้องทุกข์ ฉันต้องฉันทำทุกอย่างเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ไม่ใช่เรื่องสนุกเลยครับ แต่ขณะเดียวกันนะถ้าบอกงั้นงั้นฉันมีความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเลยไม่ต้องไปสนใจอนาคตแล้วก็ชีวิตก็ไร้ความหวังประเด็นคือเราต้องหา balance ให้เจอครับ บางอย่างเนี่ยทำต้องก็ต้องทำเพื่ออนาคตครับต้องยอมลำบากตอนนี้เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้าการเก็บเงินตอนนี้ก็ทำให้ชีวิตเราดีในวันข้างหน้าก็ต้องทำแต่ก็ไม่ได้ทำจนมากจนเกินไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางอย่างเราก็ต้องกลับมามีความสุขในปัจจุบันบ้างนะไปกินข้าวกับเพื่อนๆบ้างไปฉลองบ้างอะไรบ้างถ้ามันไม่ติดโควิดนะครับแต่ว่าเล่าให้ฟังว่ามันมันต้องมีความสุขกับปัจจุบันบ้างพักผ่อนบ้างผ่อนคลายบ้างไม่ใช่ว่าฉันจะต้องมีความสุขหลังเกษียณเท่านั้นนะครับ มาดูอันถัดไปนะครับ เขาเขียนไว้ว่าหากอ่านหนังสือแล้วเจอ และพบเจอข้อความเตือนใจเราอาจขีดเส้นใต้เน้นย้ำไว้ ทว่าในในยามที่เราทำความผิดหลายครั้งที่สำนึกได้กลับไม่ยอมขีดเส้นใต้ไว้คอยย้ำเตือนตัวเอง ก็เป็นการเปรียบเปรยที่ชัดเจนนะ เขาบอกว่าตอนอ่านหนังสือเนี่ยเจอข้อความอะไรเตือนใจเราเรายังขีดเส้นใต้ไว้เลยใช่ไหม แต่พอเราเจออะไรที่เราทำผิดนะสำนึกได้นะเอออันนี้ไม่ควรทำไม่ควรทำแต่ไม่เคยขีดเส้นใต้ไว้ย้ำเตือนตัวเองเลย คือเดี๋ยวสักพักเราก็ลืมนะ ไม่ยอมจดไม่ยอมทำอะไรเลยนะพอลืมเสร็จวันหลังเราก็ผิดอีกนะบางทีอันนี้ต่อยอดให้นะบางทีเราทำอะไรเนี่ยเราอาจจะลอง ลอง ทำผิดไปแล้วนะเรียนรู้ปุ๊บมีสมุดโน้ตอาจจะเรียกว่าสมุดโน้ตแห่งความผิดพลาดก็ได้นะผมก็ยังไม่ได้ทำนะนี่พออ่านหนังสือก็พยายามต่อยอดมาเออเอาสักเล่มนึงอันนี้เราไม่ไม่ควรทำเลยนะแล้วจดจดไว้นะแล้ว from time to time ก็คือ บางครั้งบางตอนก็อาจจะกลับมาพลิกอ่านสักนิดหนึ่งว่าเออมันมีอะไรบ้างที่เราเคยสำนึกแล้วว่าเราไม่ควรทำแต่เรายังทำอยู่นะก็จดไว้นะครับมันมันก็ช่วยเราได้ดีระดับหนึ่งนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะลองเริ่มไปทำดูนะ อ่ะ มาดูอันถัดไปนะครับเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนหนุ่มสาวหรือคนมีอายุก็จงอย่าเกลียดความอ่อนแอของชีวิตที่พวกเราต้องทนโอบกอดมันไว้เลย คือจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นคนมีอายุเนี่ยอย่าไปรู้สึกเกลียดความอ่อนแอของชีวิตนะ คือ อ่อนแอมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตป่ะนะครับบางทีเราก็รู้สึกแย่รู้สึกอ่อนแอรู้สึกแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยอย่าไปเกลียดมันนะครับอย่าไปเกลียดมันอยู่กับมันนะครับก็ไม่ได้แปลว่าต้องอ่อนแอพยายามอ่อนแอไม่ใช่นะแต่ว่าอ่อนแอก็เป็นอีกโหมดหนึ่งของอารมณ์นะครับของชีวิตเรานะ อ่ามาดูอันถัดไปครับในเมื่อเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จงใช้มันเต็มเติมเต็มชีวิตให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นอ่า คือบางอย่างเนี่ยเราอาจจะเซ็งเบื่อ นะรู้สึกไม่ดีนะครับเขาบอกว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงครับ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย จงใช้มันเติมเต็มชีวิตให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นคือเมื่อกี้คล้ายๆแบบนี้ว่า ชีวิตเราไม่ได้ perfect ทุกด้านน่ะเพราะนั้นเนี่ยบางทีมันมีด้านที่มันไม่ perfect เข้ามานะ เป็นด้านที่เราต้องทุกข์ยากทุกข์ลำบากเนี่ย มันคือการเติมเต็มให้ชีวิตเราสมบูรณ์คำว่าสมบูรณ์ไม่ได้แปลว่าดีที่สุดไม่มีที่ติสมบูรณ์คือสมบูรณ์ความของความเป็นเป็นเป็นชีวิตอะ ผมผมชอบแนวคิดนี้เหมือนกันนะมัน เอางี้ลองลองนึกภาพว่ามันเป็นจิ๊กซอว์กันแล้วกันเออ จิ๊กซอว์เนี่ยอันนี้หนังสือไม่ได้เขียนนะผมผมนึกขึ้นมาได้นะ จิ๊กซอว์เนี่ยมันก็จะมีภาพที่สวยงามใช่ไหมไอ้บางบางชิ้นส่วนมันก็อาจจะเป็นภาพดำๆไม่ค่อยสวยงามเทาๆอะไรเงี้ยแต่มันเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ของชีวิตนะมันก็เติมเต็มนะเราเจอภาพนั้นเนี่ยก็ก็ให้เราตระหนักรู้ว่าเออมันก็เข้ามาต่อจิ๊กซอว์ของของชีวิตเราให้มันให้มันครบมากขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็อาจจะช่วยทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้นเวลาท่านเจออุปสรรคหรือความล้มเหลวต่างๆนะ มาดูอันถัดไปครับ หนังสือเขียนไว้ว่านิยามของงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ว่าในวันหนึ่งเราทำอะไรลงไปบ้างแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราได้แสดงฝีมือที่แท้จริงออกไปหรือไม่ คือไม่ได้บอกว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างอย่างผมอย่างอย่างยกตัวอย่าง วันนี้ผมอัดพอดแคสต์วันนี้ผมเขียนหนังสือ วันนี้ผมทำวิจัย วันนี้ผมสอนหนังสือ วันนี้ผมประชุม คือบางคนพูดว่านี่คืองาน แต่อาจารย์คิมรันโดเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับเราแสดงฝีมือที่แท้จริงออกไปหรือเปล่า อัดพอดแคสต์เนี่ยใส่เต็มหรือเปล่า เต็มที่ที่เราจะทำได้หรือเปล่า เขียนหนังสือใช้ฝีมือในการเขียนเต็มที่หรือเปล่า อันนั้นสิที่แปลว่างานนะครับ ไม่ใช่เฉพาะดูแค่ว่าเราเราทำอะไรบ้างนะ คือเป็นความหมายที่ลึกกว่านั้นนะ ก็น่าสนใจนะครับ มาดู ข้อคิดอันถัดไปที่เราได้จากการอ่านนะครับ อันนี้ชอบนะเขาบอกความทุกข์เริ่มต้นขึ้นเมื่อเราพยายามจะเป็นในสิ่งที่แตกต่างจากชีวิตจริง ราวฟ้ากับเหว คือ ไปไปเป็นในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวเราอะนะ เช่นผมยกตัวอย่างนะที่ที่นึกออกสมมุติว่า เราพยายามทำตัวจะเป็นคนรวย เพราะนั้นพอจะทำตัวเนี่ยเราไม่ได้รวยใช่ไหมถ้ารวยก็ไม่ต้องพยายามใช่ปะ แต่พอไม่ไม่รวยแล้วจะจะเป็นคนรวยเนี่ยทำอะไรครับ ก็เริ่มไปซื้อรถแพงๆ ไม่มีตังก็ไปผ่อนเอานะไปกู้เอานะเริ่มพยายามจะ ไปกินร้านอาหารหรูๆเพื่อจะได้ถ่ายรูปลง Instagram ไปโชว์ว่าเราเป็นคนรวยนะ แต่มันต่างเรากับฟ้ากับเหวความทุกข์เกิดแน่นอนครับ เกิดคืออย่างแรกคือเราก็รู้สึกว่าเราไม่ไม่ได้มีตังค์นะมันก็ไปสร้างความทุกข์ละแล้วก็ เฟกนะคือ ทำพยายามทำตัวเหมือนกับว่าจะเป็นสิ่งนั้นแต่ไม่ใช่อ่ะแล้วเราตัวเราก็ไม่ได้รู้สึกอิ่มเอมใจหรอกเราไม่ได้รวยจริงๆอ่ะนะครับหลอกตัวเองแล้วก็หลอกคนอื่นนะแล้วกลัวอีกว่าคนอื่นจะจับได้นะเดี๋ยวเขารู้นะว่าต้องผ่อนรถนู่นนี่นั่นก็ต้องพยายามทำตัวรวยตลอดเวลาอันเนี้ยจะทำให้เกิดความทุกข์ได้หรือเคสอื่นๆก็ได้นะไม่ใช่เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมแต่พยายามจะเป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง มันก็ทุกข์หัวเราะเฮฮาทำเป็นทักคนนู้นคนนี้แต่บอกโอ้โหฝืนสุดๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีความทุกข์นะครับก็เป็นตัวตัวเองเป็นตัวของตัวเองให้ดีนะครับดีที่สุดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดบางคนบอกว่าเอ๊ะแต่ตัวผมผมไม่ชอบอะผมอยากจะพัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้นก็ค่อยๆพัฒนาไปอันนั้นอันนั้นไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ อ่ะมาดูต่อครับ ในช่วงเวลานี้งานที่สำคัญและเร่งรีบที่สุดคืออะไรกำลังทำมันอยู่เลื่อนมันออกไปหรือว่ากำลังหลีกเลี่ยงไปทำงานที่สำคัญน้อยกว่าเพื่อปลอบโยนตัวเองอยู่ ผมว่ามนุษย์เป็นเหมือนกันเลย คือเวลามีงานสำคัญนะ เช่นงานวิจัย ของผมเองนะนี่ของผมเองเนี่ยเตือนตัวเองด้วยนะ เออไปเช็คอีเมลดีกว่าประจำเพราะว่าเราพยายามจะแบบ เลื่อนมันออกไปหรือว่าพอเลื่อนออกไปจะแบบไม่ทำอะไรเลยดู Netflix ก็รู้สึกแย่ใช่ไหมก็เลยหลีกเลี่ยงไปทำงานที่สำคัญน้อยกว่านะ ไอ้ไอ้งานเช็คอีเมลเนี่ยมันไม่ได้สำคัญมากเลยจริงๆไม่ต้องเช็คก็ได้นะแต่ว่าเนื่องจากเราขี้เกียจทำงานที่มันสำคัญกว่าไงเราก็เลยพยายามจะปลอบใจตัวเองไปการทำงานอื่นๆที่มันไม่ค่อย matter ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ ก็ถ้าใครรู้ตัวเองเป็นแบบนี้ พยายามลดลงแล้วกันนะครับ อันนี้พูดถึงหนังสือครับ ต่อให้เป็นหนังสือเล่มเดียวกันการได้อ่านในวัยเยาว์ที่อ่อนไหวอ่อนไหวและเปราะบางเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นกับวัยกลางคนที่เปี่ยมไปด้วยวุฒิภาวะย่อมไม่มีทางเหมือนกันอย่างแน่นอน คืออาจารย์คิมรันโดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเสียดายที่ตอนเด็กๆเขาไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเขามาอ่านตอนที่เขาโตแล้วนะครับบอกว่าถึงแม้ว่าหนังสือมันเล่มเดียวกันเขาก็ได้อ่านในที่สุดเนี่ยแต่ความรู้สึกไม่เหมือนกันน่ะ ความรู้สึกตอนเด็กๆที่เราอยากอยากรู้อยากเห็นอยากอะไรต่างๆมีความอ่อนไหวเนี่ยกับคนที่แบบอายุห้าสิบอาจารย์คิมรันโดห้าสิบกว่าแล้วนะตอนที่ท่านเขียนนะ ก็จะจะมองคนละมุมนะ อันนี้ผมผมผมก็เห็นด้วยเหมือนกันนะเพราะว่า ผมก็รู้สึกเหมือนกันนะตอนนี้ผมอ่านหนังสือเยอะแต่มาเยอะตอนหลังๆตอนเด็กๆอ่ะไม่ค่อยได้อ่านสักเท่าไหร่ ก็เสียดายเหมือนกันว่าถ้าตอนนั้นอ่านเนี่ยชีวิตอาจจะเป็นอีกแบบนึงก็ได้นะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าโอ้จะเศร้าเสียใจว่าโอ้ยลูกนี้ฉันฉันอ่านแบบนี้ฉันรวยเละแล้วไม่ได้คิดมุมนั้นนะแต่คิดว่าเออเราน่าจะอ่านได้เร็วกว่านี้ ก็ถ้าใครฟัง Nopadol's Story Podcast อยู่นะแล้วอายุน้อยๆอยู่เรียนมหาวิทยาลัยหรือว่าเพิ่งจบอะไรเงี้ยหรือตอนไหนก็ได้นะผมว่าหยิบหนังสือมาอ่านนะครับ เลือกที่เราชอบที่สุดค่อยๆอ่านครับไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปบอกว่าไปแข่งกับใครนะครับแล้วไม่ต้องไปเลือกหนังสือที่คนอื่นเขาบอกว่าดีด้วย นะครับเลือกที่เราชอบแล้วลองอ่านดูนะ หรือจะเริ่มจากเล่มนี้ก็เลยก็ได้นะเล่มนี้ผมว่าอ่านแล้วก็เพลินดีนะค่อยๆอ่านนะครับไม่ต้องเร่งครับนะ อ่ะ อันนี้ต่อไปนะครับเขาบอกว่า คนเราต่อให้เก่งแค่ไหนถ้าไม่มีความอดทนหลังจากชีวิตขึ้นสู่จุดสูงสุดก็เพียงชั่วครู่ก็อาจพลาดท่าตกลงมา คือเก่งมันก็ทำให้เราไปสู่จุดสูงสุดได้แต่เขาบอกว่า ถ้าเกิดเราไม่อดทนเนี่ยคือไม่เอาละฉันเลิกซ้อมละฉันเลิก ทำโน่นทำนี่ละ ฉันพอละฉันเก่งละเขาบอกเด็กเนี้ยแป๊บเดียวแหละเราก็จะพลาดท่าตกลงมาแปลว่าเราก็จะไม่สามารถอยู่ในเลเวลนั้นได้ตลอดไปเนาะถ้าใครรู้สึกว่าฉันเก่งฉันเท่ฉันเจ๋งที่สุดในโลกแล้วนะวันนั้นคือขาลงของเราแล้วล่ะนะเพราะว่าเราก็จะปิดรับสิ่งใหม่ๆนะครับแล้วยิ่งเราไม่อดทนนะไม่เอาเบื่อพอกันทีมันก็จบแค่นั้นเองนะ ก็ประมาณนี้นะกับหนังสือที่ชื่อว่าในเวลาที่หม่นเศร้าชีวิตก็ยังเป็นของเรานะครับอาจารย์คิมรันโดซึ่งเป็นอาจารย์ที่ เกาหลีนะครับเขียนนะครับเขียนมาหลายเล่มอย่างที่เล่าให้ฟังตอนต้นนะครับแล้วก็คุณวิทยาจันพันธ์เป็นคนแปลนะครับก็แปลได้ดีนะสละสลวยนะครับ โอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.